สวัสดีครับพี่เกครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ายอดเทรนเนอร์ตอนนี้ก็ดูแลซุปเปอร์บอน
ครับผม
คือเห็นบอกตอนมามาซ้อมสิงห์มาวินนานยังพี่
ก็การ ซ้อมกระบี่ซ้อมกระบี่มา ระยะนึงแล้วแล้วก็
อ่า
โค้งสุดท้ายแล้วมาสิงห์มาวิน
ประมาณเอ่อสิบห้าวันสุดท้าย
อ่าสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์มาอยู่สิงห์มาวินเป็นไงพี่ร่างกายของซุปเปอร์บอนตอนนี้
ครับผม ตอนนี้ก็เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอออยากจะรู้ว่าซุปเปอร์บอนไฟต์นี้เน้นซ้อมอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็เน้นเน้นจังหวะจังหวะให้ดักเขาให้ได้
ครับ
ดักเขาให้ได้
อืม
อย่าอย่าให้เขาทำต่อเนื่อง
ครับครับเห็นบอกว่าคู่ชกของซุปเปอร์บอนซิงกิสเคยอยู่กับพี่เกมาก่อน
อ่าเคยซ้อมอยู่ด้วยกันสมัย
ซ้อมที่ไหนพี่
ยุโรปครับโบเกเลีย
อ๋อ
เคยเคยเคยอยู่ด้วยกัน
เออเออเออแสดงว่าพี่เกก็รู้ทางเขาเป็นอย่างดี
ก็เขาก็เป็นสไตล์เขาแหละอ่าเขาเป็นสไตล์มันเป็นช่วงที่ว่าเขาแข็งแรงมาดีไม่มาดี
อ่า ครับ อ่า
มวยมวยเขาจะแบบอาวุธเก่งเหมือนเดิม
ครับ
อ่าก็ดูที่สภาพสภาพถ้าเขามาดีน่ากลัวมาก
เออ เออ สิ่งที่น่ากลัวในตัวซิงกิสมีอะไรบ้างพี่
เขา เขามีทุกลูก
อ่า
เขามีล่างบนสลับ
อืมอืมอืม
ก้าวออกก้าวออกอะไรเงี้ยเขาเขามีหมดแล้วก็เขามีลูก
ครับมีความเร็ว
back kick ลูกเหวี่ยงเข่าลอยอะไรเขามีหมด
อ่า โอ้แบบนี้มันชกยากไหมพี่
คือเราต้องจับจังหวะเขาให้ได้
ครับ เออเออเออ
อ่าจับจังหวะเขาให้ได้
ครับผม
คือเขาจะมีลูกต่อเนื่องเขาเขาจะมีลูกต่อเนื่องแต่เราว่าเขาจับไม่ได้เดี๋ยวเขาถอยเอง
อ่า ครับ อ่าอ่า
เขาถอยเอง
เออส่วนซูเปอร์บอนเนี่ยแน่นอนเราก็เตรียมตัวไว้ดีมากเห็นบอกว่าเตะเป้า เริ่มจากเจ็ดยกแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอ่าถ้าหนักๆเลยเนี่ยประมาณกี่ยกพี่ต่อวัน
ครับเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็สิบสิบ
สิบยกอัดเลย
อ่าแล้วก็เบิ้ลเบิ้ลอีก
โอ้โหเบิ้ลเท่าไหร่อ่ะ
เบิ้ลเบิ้ลก็ข้างเป็นร้อยอ่ะ
เป็นร้อย
อ่า
เออคือ
ก็ไปไปนี่ก็เบิ้ลเพิ่มไปเรื่อยๆวันนี้ก็เจ็ดสิบนี่แปดสิบเก้าสิบพอร้อยหนึ่งพอร้อยหนึ่งแล้วก็มาอีกวันก็ให้
ครับ
footwork เบิ้ล
อ่า
footwork เบิ้ลชุดละยี่สิบ
ครับ
ข้างละข้างละร้อยให้ footwork ไม่ให้ขาตายไม่ให้มันตึงมาก
เออ อ๋อการการซ้อมแบบเนี้ยมันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างพี่
มันคือมวย มวยต่อยสไตล์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยขาจะตาย
อ่า ครับ
มวยไทยเขาจะยืนมวยแน่นๆ
อ่า
อ่ามวยเน้นออกวุธสวยๆแต่สไตล์
ครับ
เค วัน คิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาไว
ครับ
เขาออกปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ออกข้าง
เออเออเออ
แล้วเขาก็เต้นโยกเต้นโยกเนี่ย
ครับขอเออ
เขาจะเน้นความไว
ครับ
ความไวว่าแต้มถ้าเขาได้แต้มเขาก็จะวนวนอยู่งั้นอ่ะ
ครับผมการชกของซุปเปอร์บอนไฟเนี่ยกับซิงกิสเหมือนกับกับคนที่แล้วชื่ออะไรนะที่ป้องกันแชมป์
อ่ามารัด
มารัตมันมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันเยอะ
ยังไงพี่
คือมารัดที่เขาขอให้โดน
อ่า
เขาขอให้โดนแล้วเขามีชุดใหญ่เลยแต่เที่ยวที่แล้วเนี่ยเขาทำอะไรไม่ถนัดเหมือนกัน
ครับ มา
เพราะว่าเขาต่อยเราไม่โดน
ครับเขาช้ากว่าเรา
อ่าเขาเขาเขาเจอลูกหนักสกัดไว้เขาก็มาดีแหละแต่ว่า
อ๋อ
เราดักดัก
ครับครับครับ
ดักหนักหนักเนี่ย
อืมอืม
เขาเลยออกเกมเขาไม่ได้
อืมอืมอืม
มวยพวกนี้มันอยู่ที่เกมใครเกมมันนะ
ครับ
อยู่ที่ว่าจังหวะใครจังหวะมัน
ครับครับครับ
ก็มวยเกรดมันพอๆกันหมดอะ
อ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผมเออ
เราก็เพื่อนร่วมอาชีพอะเราก็ ให้เกียรติกันอะคือทำทำหน้าที่เต็มที่พอแพ้ชนะมันก็อยู่ที่
ครับ เออ ครับ
จังหวะแล้วก็วาสนาด้วยอะไรหลายหลายอย่าง
อืม กับมารัตกับซิงกิสเนี่ยคิดว่าไฟไหนหนักกว่า
ผมว่า ผมว่าที่คิดไปนี่เขามาดีมาก
มาดีก็เป็นงานหนักของเรา
แล้วเขา เขามาเก็บตัวที่ไทยนะ
อ่าเหรอครับที่ไหน
อ่าเขา น่าจะภูเก็ต
อ๋อครับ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 
เขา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 ซ้อมมาที่บ้านเขาแล้วแล้วเขาเขามา
เออเออ
มาเตะเป้าเพราะที่นู่นเขาไม่มีมือเป้า
ครับผม อืมอืมแสดงว่าไฟเนี่ยก็ถือว่าคือหนักกว่าไฟที่แล้วแน่นอนในในมุมมองของพี่เก
ผมว่าหนักเพราะเขาตั้งใจกว่าเขามีความทะเยอทะยานกว่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
เพราะตัวเพราะเขา เขาต่อยกับเปโตรเซียมเขาก็แพ้
อ่า
เขาต่อยเกตเนี่ยเขาก็อยู่หนึ่งในห้าแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
กับพวกเนี้ยเขา
ครับ
คือซุปเปอร์บอนเก็บมาหมดแล้วไง
ครับผม
ก็เหลือแค่ว่าเขาตั้งใจมาก
อ่า
เขามีความทะเยอทะยานที่ว่าอยากจะแบบชนะเรามาก
ครับผม เออเออแต่เราก็เต็มที่ของเราอยู่แล้ว
เราก็ คือเราไม่ประมาทอ่ะ
ครับไม่ประมาท
ไม่ประมาท
อืม
ไม่ประมาท
คิดว่าจุดไหนที่ลูกบอลจะเอาชนะกี่คิดได้
มันมี มันมีจังหวะหลายลูกนะ
ครับ
อยู่ที่การเก็บตัวการป้องป้องกันตัวและจังหวะทำ
อืม
คือคือมันต้องอยู่ในบนลูกเกมละความสามารถของนักกีฬาละ
ครับผม ครับผม
เราจะไปคาดหวังว่าความแน่นอนมันก็ไม่แน่นอน
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แต่เราก็ซ้อมไปหลายๆลูกอ่ะ
ก็เต็มที่ของเราอยู่แล้ว
อ่าแล้วก็ไอ้ลูกเก่งเขาอะเราก็ต้องป้องเขาให้ได้
ครับ ครับผมอืม
อ่า
เริ่มอัดแบบหนักจริงๆเลยอะซ้อมหนักจริงๆเริ่มวันไหนพี่หรือว่ามาเรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆครับก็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 หนักไปเรื่อยๆแหละแต่เร่งขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
หนักมาเรื่อยๆครับครับ อ๋อ เออ
คืออัดทุกวันแหละ
ครับผม
อัดทุกวันแหละแต่ว่าเร่ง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 ขึ้น
ครับผม อืมวันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหม
ครับผม
ก็ต่อยวันที่หนึ่ง
ต่อยวันที่หนึ่ง
เดินเดินเดินทางมาไหนครับ
ต้องไม่รู้ว่าต้องซุปเปอร์บอนเพราะผม
พี่เกไปด้วยไหม
ผมไม่ไปผมไม่ไป
อ๋อซ้อมอย่างเดียว
เอาผมซ้อมอย่างเดียวผมผมไม่อยากไป
อ่าอ่า อ่าพี่เกฝากแฟนคลับติดตามซุปบอลหน่อยครับ
ก็
ขอกำลังใจหน่อย
ครับเหลือขอ ทุกคนครับครับก็ก็ทำทำเพื่อทำเพื่อนักกีฬาและก็นักกีฬาก็ทำเพื่อประเทศ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ชื่อเสียงก็ อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือกับรายการใหญ่ของวันแชมเปี้ยนชิพเขาแล้วก็แล้วก็ได้ส่งเสริม
ครับ ครับ ครับ
นักกีฬาไทย
ครับ
เราก็อยากให้ทุกคนนะช่วยเชียร์
ครับ
ช่วยเชียร์ ความเป็นนักกีฬา
ครับ
ความชื่อเสียงของประเทศแค่นั้นพอไม่มีการพนันไม่มีอะไรมาข้องเกี่ยวคือเชียร์ด้วยว่า
ครับ ครับ
เป็นลูกหลานของคนไทยแล้วก็
ครับผม
สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่เกครับครับสวัสดีครับ